รู้ไหมกูใครอ่ะ
ชื่อผมขอโทษครับคุณเป็นใครอ่ะ
ผมหนูนุ้ยเวชชาชีวะ คุณขับรถมาชน ผมนี่เท่ากับคุณหาเรื่องเข้าคุก คุณรู้ไหมว่าคุณอภิสิทธิ์กับผมเนี่ยสนิทกันแค่ไหน ฮะ
เจอคนใหญ่คนโตทีนี้โดนแล้วเรา
ผมกับอภิสิทธิ์สนิทกันแค่ไหนคุณรู้ไหม ผมติดคุก3 ปี อภิสิทธิ์เคยไปดูผมบ้างไหม ไม่เคย
เอา จะมาโม้ทำเหี้ยอะไรไม่รู้
ผมบอกให้คุณตาแจ้งไว้เลย เข้าใจไหม
ขอโทษครับผมผิดไปแล้วครับ นะฮะ
มึงชื่ออะไรอ่ะ
ผมชื่ออาขวัญเมืองอยู่บำรุงครับ
อ๋อเราพี่น้องกัน
คนควายไม่ใช่
ปลองดองแล้วเว้ย คุณนี่ชื่อขวัญเมืองนามสกุลอยู่บำรุง
ครับ
ผมหนูนุ้ยเวชชาชีวะ นะ
ครับ
เราไม่เป็นไรเราพี่น้องกัน นะ
ผมขอโทษนะที่ผมขับรถชนพี่นะ
ไม่เป็นไร กับคุณนี่ผมไม่ถือหรอก นะ คนหลังชื่ออะไรอะ ไอ้ห่า คนอะไรจมูกมันห่วงช้าง ชื่ออะไรมึงอ่ะ
ชื่อนายปูนจินวัฒน์ รู้จักไว้ด้วยว่ากูใครไม่ใช่คนธรรมดา ไอ้ตัวหลังนู้นใครอ่ะเท่ง จันโอชา
โอ้ย หนักแล้ว มานั่งหลังเพื่อนกินรอบวงนะมึง โอ้ย เจอผู้ใหญ่แล้ว
รู้จะด้วยว่ากูนี่ใคร พรรคพวกเนาะกับประยุทธ์ ตั้งแต่ได้นายกประยุทธ์นี่3 คันแล้วรถยนต์กู ไขว่เน้นประยุทธ์หมดแล้ว
ประยุทธ์ไปไหน
ประยุทธ์ไปไว้บริษัท ไม่ได้ผ่อนเลย ทีนี้อย่าเก่ง
นายน้องเราพรรคพวกกัน
ไม่เป็นไรหรอกครับ
ผมขอโทษ
แล้วคุณจะขอโทษผมทำไมผมขับรถชนคุณผมต้องขอโทษคุณ
ไม่เป็นไรกับคุณผมไม่ถือผมเกลียดไอ้คนข้างหลังนั่น นั่งรถยังไงว่าไม่บอกคนขับเลย ว่าจะชนคนข้างหน้า ทำไมไม่มองทาง
แล้วเกี่ยวอะไรกับกู กูนั่งจุยจุย แล้วคนขับเลยต้องแลทาง
มองทางได้ยังไง คนขับต้องดูเข็มไมล์ดิ ขับเกินความเร็วเกินตำรวจจับมัน
ทีหลังมึงมองทางเดี๋ยวกูมองเข็มไมล์ให้เอง บ้าทั้งนั้นพวก รู้มาจากไหน
ว่าไงอ่ะ มึงนี่เก่งนะนั่งไม่มองทางเลย ทำไมไม่บอกคนขับมั่งอ่ะว่าข้างหน้ามีคนล่ะ
แล้วผมจะรู้
รู้ไงอ่ะ พูดอย่างนี้
ไอ้เหี้ยนี่มึงเป็นใครวะมึงเก่งมาจากไหนอ่ะฮะกูถามหน่อยดิ อย่าว่ากูไม่มีอะไรนะไอ้ห่า บอกตรงๆกูไม่เคยยอมใครคนเราพูดกันด้วยเหตุผลดิ แล้วกูนั่งข้างหลังกูจะรู้
ไม่ครับผมพูดเล่นครับ
อย่าพูดเล่นพูดแล้วพูดให้มันเป็นเรื่อง
ขอโทษครับ
ไม่เป็นไรกับมึงกูไม่ได้โกรธเท่าไหร่หรอกกูเกลียดไอ้คนข้างหลังนู่น ยืนทำไมไม่บอกเพื่อนว่ารถจะมา
มันเกี่ยวอะไรกับกู กูยืนเฉยๆลูกเกี่ยวอะไร
ไอ้ห่านั้นกูไม่ชอบไอ้หน้าส้นตีน
มึงพูดอะไรนะกูตบให้นะ มึงพูดอะไรนะกูบอกกูไม่ชอบ คนเราพูดอะไรมันต้องพูดอะไรมันดีเห็นไหม เผลอแป๊บเดียวเหนียวไก่หายเห็นไหม อุตส่าห์ซื้อ30 บาทยังลักเห็นไหม อะไร ดังเกือบตายบ้านเรา เหนียวไก่หายเห็นไหม แป๊บเดียวหายเลยเห็นไหม คิดดูจะซื้อเหนียวไก่ เอาเสื่อมาปูไว้หน้าโรงหนังตะลุงไปเยี่ยวแป๊บเดียวไม่รู้ใครลักพ้นเห็นไหม บาท ว่าไง แน่คุณ ทีนี้คุยกันให้ดีๆคนเราอย่าทะเลาะกัน
ครับพี่หลวง พี่หลวงคนนั้นชื่ออะไรฮะ
ชื่อเท่งน้อง
อ๋อพี่เท่งยาพี่ชื่อเท่งเหรอ
เออ
แล้วผมชื่อไงเนี่ยอ๋อ
กูจะรู้มึงเหรอ
คุณชื่อหนูนุ้ยใช่ไหมครับ
ครับผมชื่อหนูนุ้ย
แล้วผมชื่อไงวะ
บ้าเปล่าเนี่ย คุณมาจากเมืองไหน
อ๋อใช่ผมชื่อขวัญเมือง ลืมไปเลย คุณเท่ง คุณนี่คล้ายๆกับผมนะดูโครงหน้าคล้ายกันมากเลย เรามาเป็นเกลอกันไหมพี่หลวง
เป็นเกลอกับใครอ่ะ
เป็นเกลอกับผมอ่ะไปเที่ยวบ้านผมมั่งนะบ้านผมอยู่นี่สามพรานนี่ไม่ไกล ผมปลูก ฟัก